พร้อมแล้วบอกครับ ครับท่านผอครับตอนนี้ความคืบหน้าเป็นไงบ้างครับล่าสุด
ครับก็ความคืบหน้าจากการดำเนินงานเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็จะพบ ช่วงตั้งแต่2 ทุ่มถึง4 ทุ่ม พบเคสใหญ่นะครับอยู่3เคสก็เป็นร่างสมบูรณ์1ร่างนะครับแล้วก็เคสใหญ่อีก2เคสนะครับ ส่วนตัวชิ้นส่วนเป็นกรณีเคสเล็กๆก็มี5เคส นะครับ ในโซน D ทั้งหมดนะครับในโซน D2 ทั้งหมดก็เป็นตามที่เป็นช่องบันไดนี่แหละนะครับ ในส่วนตัว ตอนนี้การดำเนินงานเนี่ย ด้านหน้านะครับด้านหน้าในโซน A AD นะครับ AD เนี่ยเราถึงพื้นชั้นหนึ่งละ นะครับพื้นชั้นหนึ่งละบางส่วนเองเนี่ยลงไปถึงชั้น ใต้ดินบ้างบางส่วนนะครับใต้ดินบ้างบางส่วน ในส่วนของตัวโซน B กับ C เนี่ยซึ่งติดกับตัว อาคารจอดรถนะครับก็วันนี้ก็เป็นแผนงานที่จะดำเนินการตัวนั้นเองไม่ใช่เป็นตัวพื้นที่ที่สูงๆนะครับเป็นเรื่องของตัวอาคารที่เป็นทางเชื่อมอาคารที่ถล่มลงมานะครับรวมโดนตัวอาคารเศษอาคารบางส่วนที่ถล่มลงมาซึ่งก็จะไม่มีความหนาแน่น
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่ามีเหล็กค่อนข้างเยอะเมื่อวานก็ดำเนินการโดยใช้ตัว ทั้งเครื่องจักรแล้วก็ทางทีมตัดแก๊สนะครับก็ไปช่วยตัดสางตอนนี้ก็เช้าเมื่อตอนเช้าเดินตรวจเนี่ยก็จะ พบกองเหล็กค่อนข้างเยอะนะครับก็จะดำเนินการในการที่จะเช้านี้แผนงานก็คือจะดำเนินการในการขนย้ายนะครับขนย้ายตัวในโซน D ในโซน C นะครับโซน C T3 T3 T2 นะครับเพื่อที่จะเปิดไปถึงตัวจุดที่เราคาดว่านะครับคาดว่าจะมีผู้ประสบภัยที่ จะพยายามที่จะหลบหนีออกจากตัวอาคารมาในทางเชื่อมนะครับตรงนั้นอีกส่วนหนึ่งคือ ในโซน D2 นะครับติดกับโซน C เนี่ยตอนนี้เราเจอปัญหาคือพบแผ่นพื้นที่มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตกมาเรียงทับกันอยู่ประมาณ 4-5 ชั้นนะครับก็จะคล้ายๆกับตัวตอนแรกๆที่เราเห็นตัวเป็นแพนเค้กด้านหน้านะครับตรงโดนในโซน D นะครับก็แต่ตอนนี้ก็มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เพราะงั้นความแข็งของตัวคอนกรีตกับเหล็กเนี่ยก็น่าจะ ทำงานในค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับแต่ก็การวางแผนคือ ที่ต้องดำเนินการตรงนั้นก่อนเพราะว่าตัวแผ่นเนี้ยขวางอยู่ตรงหน้าบันไดทางหนีไฟ
อืม
นะครับพอชั้นต่ำมาแล้วเจอ4-5 แผ่นเนี้ยขวางอยู่ก็วางแผนในการวันนี้จะเอาเครื่องจักรหนักนะครับ ที่เรียนไปเมื่อวานว่าเราจะได้ตัวหัวเจาะกระแทกมา2เครื่องเนี่ยเมื่อวานยังไม่มานะครับเมื่อเช้าก็เร่งรัดที่จะได้การสนับสนุนมาก็เห็นว่าช่วงเช้านี้จะมานะครับ2เครื่องเพื่อจะใช้ในส่วนนี้นะครับหลักการก็คือใช้ตัวหัวเจาะกระแทกเนี่ยช่วย ช่วยแยกนะครับ ตัวแผ่นปูนเนี่ยออกเป็นชิ้นนะครับออกเป็นชิ้นแล้วก็จะได้เอาตัวแบ็คโฮเนี่ยตัว ปุ้งกีที่มีแรงเยอะๆเนี่ยลากออกไปนะครับก็จะได้เร็วขึ้น ถ้าจะมัวไปเจาะแล้วเป็นเศษๆแล้วโกยออกจะช้านะครับก็จะใช้หลักเหมือนตอนที่เราทำด้านหน้าไอ้โซนดีนะครับโซนดีซึ่งถ้า กลางวันนี้สามารถเปิดตรงนี้ได้เนี่ยกลางคืนเราก็จะถึงในตัวช่องของบันไดหนีไฟในโซน D2 มากขึ้นนะครับมากขึ้นซึ่งก็น่าคาดว่าน่าจะพบ ร่างผู้ประสบภัยเพิ่มขึ้นนะครับทั้งในส่วนของโซน B กับโซน C ด้วยนะครับด้านหลังที่ติดกับตัวอาคารจอดรถ
ครับคือ BC เนี่ยวันนี้เราจะถึงพื้นชั้นหนึ่งไหมครับ
BC เนี่ยก็คาดว่านะครับว่า วันนี้ตัวนั้นเนื่องจากว่าตัว เศษวัสดุไม่ได้อัดกันแน่นมากนะครับแล้วก็ตัวเหล็กเรามีการดำเนินการไปแล้ว ในทีมงานก็คุยกันว่าวันนี้น่าจะถึงนะครับวันนี้น่าจะถึงซึ่งตัวของโซนอื่นก็เริ่มเจาะลงในชั้นใต้ดินแล้วครับ
ครับทีนี้ครับมันมีบางส่วนที่ลงไปถึงใต้ดินแล้วตรงนี้จะต้องเริ่มมีการปรับแผนแล้วก็เคลื่อนย้ายใต้ดินขึ้นมาเรียงฮะหรือเราก็มีปรับแผนยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็เดินตามแผนที่เรียนไว้ครับก็มีส่วนในที่ถ้าเรามองเห็นเนี่ย ตัว แผ่น ตัวพื้นนะครับตัวผนังกันดินเนี่ยที่โผล่ขึ้นมาก็มีบางส่วนที่ได้ทำเป็นแรมสำหรับให้รถวิ่งไปก็มีการแยก ให้แตกนะครับแยกให้แตก ถ้ามองเห็นผนังกันดินเนี่ยถ้ามองมันจะสูงกว่าตัวถนนมาประมาณเมตรหนึ่ง นะครับตัวพื้นถนนด้านในนะครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับเมตรหนึ่งเท่ากับว่าต่ำกว่าผนังกันดินไปเนี่ยก็คือชั้นใต้ดินถูกไหมครับเพราะว่าชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่สูงกว่าตัว
ครับ
พื้นถนนด้านในครับ
ครับก็คือถ้าสมมติว่าเอาตามเป้าที่ท่านรองผู้ว่าได้บอกไว้เนี่ยอีก1 สัปดาห์นี่คือใต้ดินเราคิดว่าน่าจะเคลียร์หมดตามเป้าแล้วไหม
ก็พยายามครับพยายามที่จริงพยายามทุกวันเลยนะครับแล้วก็ อยากให้เร็วที่สุดเลยนะครับแต่ก็อย่างที่เรียนไปว่า ตอนนี้ก็ได้แต่การรายงานความคืบหน้าของแต่ละวัน
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า เป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยอยากให้ได้คืนเขาให้เร็วที่สุดนะครับเพราะยังดูจากพวกท่านไปสัมภาษณ์ญาติเขาเมื่อวานเนี่ย ก็ เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นกำลังใจที่ให้เราเร่งดำเนินการอยู่
ในส่วนของกำลังใจความพร้อมสภาพร่างกายเจ้าหน้าที่ตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ1 เดือนมาแล้วทำงานกันต่อเนื่องเลย
คือน้องๆเนี่ยคุยกันแล้วนะครับแม้แต่วันหยุด แรงงานนะครับแรงงานที่ถึงวันที่1เนี่ยคุยแล้วก็ยังยืนยันว่าจะทำงานต่อนะครับ ก็กำลังใจเราเกินร้อยครับเกินร้อย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปนะครับ อันนี้คือโซนแบ่งครึ่งนี้นะครับ อันนี้คือ B กับ C เริ่มต้นจากไหน